เราสามารถจะนำภาพเก่าภาพเดิมที่เคยโพสต์แล้วโพสต์ซ้ำๆได้อีกหรือไม่ผิดกฎกติกาไหมขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับคือเราสามารถที่จะนำภาพเดิมที่เราเคยโพสต์ไว้ สองสาม วันที่แล้วแล้วนำมาโพสต์ใหม่หรือนะครับโพสต์หรือภาพที่มันอยู่ใน หนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาแล้วเราก็นำบันทึกลงโทรศัพท์ของเราใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็มานำนำมาโพสต์ใหม่นะครับเราสามารถทำได้นะครับไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีการละเมิดใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราสามารถที่จะนำรูปภาพของคนอื่นหมายความว่าก๊อปรูปภาพของคนอื่นนะครับคนดงคนดังอะไรเงี้ยมาโพสต์ในหน้า Facebook ในเพจของเราได้ไหมนะครับเราสามารถทำได้นะครับอันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับว่าภาพเหล่านั้นมันติดลิขสิทธิ์ไหมคำว่าติดลิขสิทธิ์นะครับก็คือหมายความว่าเจ้าของเขาเนี่ยไปจด ลิขสิทธิ์ในเรื่องของรูปภาพไหมแต่โดยปกติแล้วครับเขาไม่ค่อยได้จดกันก็เหมือนกับเรานี่แหละครับเวลาเราเห็นรูปเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆเนาะหรือเราเราถ่ายไว้เนี่ยแล้วคนอื่นก็มาเอารูปเราไป ลงในเพจเขาใน Facebook เขานะครับในลักษณะแบบว่าต้องการที่จะสร้างเครดิตให้เขาหรือสร้างเครดิตให้เราดารานักร้องอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับก็ควรที่จะให้เครดิตเจ้าของภาพเจ้าของเนื้อหานั้นๆยกตัวอย่างเช่นนะครับอขอบคุณเจ้าของรูปภาพนะครับเครดิตเจ้าของรูปภาพลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งเนื้อหาก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของรูปภาพนั้นๆก็คือให้เครดิตเขาหน่อยให้เครดิตเจ้าของเพจให้เครดิตเจ้าของ Facebook ให้เครดิตเจ้าของรูปภาพอะไรประมาณนี้นะครับส่วนภาพที่มันเป็นลิขสิทธิ์จริงๆนะครับมันจะอยู่ในส่วนของ Google ในส่วนของ Google ในส่วนของอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพที่มันเป็นพวกรับได้รับรางวัลเอ่ยภาพที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกภาพประกวดเอ่ยภาพเหล่านี้มันจะถูก บันทึกไว้แล้วก็จดลิขสิทธิ์นะครับในส่วนของ Google ส่วนมากแล้วภาพที่เกิดจาก Google นะครับก็ไม่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันเป็นภาพที่ส่วนมากแล้วก็มันจะเป็นภาพที่มีลิขสิทธิ์นะครับเราก็เอาภาพเนี่ยใน Facebook เรานี่แหละครับก็ไปเอาของคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเพื่อประกอบนะครับเพื่อประกอบนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องให้เครดิตเขาแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับคือถ้าเป็นรูปภาพเราที่เคยโพสต์แล้วสามารถนำมาโพสต์ได้นะครับไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านจะโพสต์ทั้งในเฟซเอ่ยใน Facebook เอ่ยแต่ใช้รูปภาพเดิมอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ คนดงคนดังเอ่ยที่เขามา ใส่หน้าเพจของตัวเอง Facebook ของตัวเองอย่างนี้ก็สามารถทำได้แต่ก็ควรที่จะให้เครดิตเขาแค่นั้นเองนะครับมันเป็นเรื่องของมารยาทนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ในส่วนนี้มันก็จะให้เครดิตเขาแล้วก็มันจะทำให้ คนมาเห็นก็เกิดการติดตามช่องของเขาเพจของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ก็ลองทำดูนะครับมันเป็นเพิ่มเพิ่ม engagement ให้เราได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรก็ควรเป็นเนื้อหาที่ในเชิงสร้างสรรค์เนาะมันไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเราก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำให้เขาเสียหายเขาอาจจะฟ้องร้องเราได้ไอ้พวกเนื้อหาเหล่านี้ก็ก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่ ระมัดระวังหน่อยเนาะระมัดระวังหน่อยทำได้ครับไม่ได้ผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ